ค่าเรือ 1,500 อุ้ยจะคุ้มเหรอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุโบอ่องนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ข้ามเรือข้ามเกาะข้ามน้ำแต่ไม่ได้ข้ามทะเล
ได้ไหม
อะไรนะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งที่มงเคยเอาดอกนี้ไปให้กับพี่สาวแล้วพี่สาวปัดออกนี่ไง
โอ้โหนี่ไงอยู่ที่นี่ไง
อยู่ที่นี่ไง
อ๋อเขาสื่อเหรอ
เขาสื่อ
สื่อบอกว่าให้เรามาที่นี่ปะ
นี่ไง
ผู้มีอายุไม่สมควรขึ้นแน่ๆ <laughs> ไม่ท่านผู้ชมเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะชันนะครับก็อาจจะ ไม่เหมาะกับการเดินทางสำหรับผู้สูงอายุนะ แต่ว่าถ้ามาแล้วว่ายด้านล่างนะ ผู้หญิงว่ายด้านล่างนะครับผู้ชายว่ายด้านบนได้นะครับ
7
37อะไรเอล
371เหรอ
อีกตัวเป็นเลขอะไรอ่ะ
1
ดู
เอ้ยข้างล่างนี่นะ687ป่ะพี่
เหมือน687 60นะเห็น60ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่
พระธาตุบัว
พระธาตุโบอ่องนะครับก็คือมีเมื่อกี้ได้พูดไปว่าจะมี story ว่าทำไมถึงต้องไปที่นั่นนะครับก็มีพี่เอสนะครับเพราะว่า พี่สาวบอกอยากให้ไป
ก็คือที่แรกเราฝันว่าพี่สาวบอกให้ไปทำบุญ
ครับ
ที่พระธาตุแห่งหนึ่งเราเห็นเป็นพระธาตุยอดๆแต่เราไม่รู้ว่าที่ไหน
แต่รู้ว่าอยู่ในนี่จังหวัดกาญจนบุรี
เราว่าอยู่ที่กาญนั่นแหละเราไม่รู้ว่าที่ไหน
เพราะว่าคนที่ไปบอกคือพี่สาว
พี่ชายเป็นผู้หญิงบอกว่าไปทำบุญที่นี่แล้วก็เป็นรูปพระธาตุมาแต่ว่าตอนนั้นไม่รู้ว่าที่นี่อยู่ที่ไหน
ไปบอก ใช่ แล้วบอกว่าจะให้โชคด้วย
จน ใช่แล้วจนวันหนึ่ง
ลองให้ไปที่นี่
มันมีเพจTikTok เด้งขึ้นมาแล้วมันตรงกับที่ มันตรงกับ
ความรู้สึกว่ามันน่าจะใช่ที่นี่ใช่ไหม
ใช่มันได้ตรงแล้วก็อยู่ที่จังหวัดกาญด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนกะเหรี่ยงด้วย เป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงด้วยเราก็เลยโอ้ต้องใช่ที่นี่เนี่ยเราเปิดไปเปิดมาแล้วว่าพระธาตุบัวอ่องอ่ะมันก็เลยฝังอยู่ในใจเราตลอดว่าเราอยากจะมาที่นี่มาที่นี่นะ
ใช่
จนวันนี้ครับเราได้มา มีโอกาสได้มาเราก็จะ
แล้ววันนี้เราก็คิดว่าเราจะเอาสังฆทานไปทำให้พี่สาวที่นั่นด้วย
ใช่ที่นั่นด้วย
นะครับที่
ผมว่าถ้าเป็นชาวกะเหรี่ยงเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ว่าพื้นเพของเขาก็อาจจะอยู่แถวคนแถวนี้ก็ได้
พระธาตุโบอ่องเนาะ ก็อาจจะเป็นไปได้
อาจไปได้เพราะว่าคนกะเหรี่ยงไง
ไปตามหาชุมชน
แม้แต่วันนี้ที่เราโทรคุยกับก็คือบังเอิญนั่นแหละเราได้เบอร์คนขับเรือมา
มันเห็นใคร <laughs> เห็นใครอ่ะ
จบนั้นเราได้เบอร์คนขับเรือมาแล้ววันนี้เรามาเจอตัวจริงพี่นุนะคนขับเรือ
โอเค ใช่
พี่เขาเป็นคนกะเหรี่ยงด้วยก็เลยว่าโอ้ถ้าอย่างนั้นเนี่ย
ไม่เมื่อกี้รู้สึกเหมือนตั้งแต่ตอนที่พี่เขาทักเมื่อกี้เลยนะน้ำเสียงเขารู้เลยว่า
ใช่ใช่ก็เลยแบบ
<laughs> น่าจะ
เราก็เลยบอกว่ามันน่าจะมีอะไรที่แบบผูกเชื่อมโยงกัน
ใช่น่าจะมีการเชื่อมโยงระหว่าง
ใช่พ
พี่สาว
ี่สาว
กับที่นี่
กับวัดเทียบที่นี่ใช่เราก็อ่ะไม่เป็นไรไหนๆมาแล้ว
เนาะ เป็นการค้นหาเจอแล้ว
มาเจอแล้วเราก็ทำบุญไปทำบุญซะเลยเราก็เตรียมสังฆทานมาเตรียมซองมา
ใช่ ใช่ครับ
ไม้ส่งอะไร
ใช่ผมมา
ใช่ ก็สังฆทานก็คือสังฆทานที่เราไหว้พี่สาวในวันนั้นนะผู้ชมเนาะ
ใช่เอามา
เอามาด้วยอย่าไปไหว้ที่นู่นกัน
สำหรับช่องผมก็ต้องขอบคุณพี่พรอนุนีนะครับที่ให้ค่าทำบุญมาก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับส่วนสังฆทานนี้ก็เป็นของพี่วรางคนางเนาะ
ไป ใช่พี่วรังคณามอบ
ครับ
ทรัพย์ในการซื้อสังฆทานไปเดี๋ยวเราไปไหว้กันเจอกันที่นู่นเลยท่านผู้ชม
ลงเรือลงเรือ
เดี๋ยวลงเรือกันปั๊บไป
ในเรือเราจะถ่ายวิวถ่าย
อุ้ยสวยมาก
เราจะถ่ายการขับนั่งเรือไปด้วย
อยากจะไปอยู่นี่สักเดือนหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวลองคุยกับพี่ดูว่ามีสถานที่ไหนให้เราอยู่ได้ถึงเดือนไหม
โอ้โหจะมาใช่ไหม
เดี๋ยวเราไปดูการเดินทางนะครับ ว่านั่งเรือไปพระธาตุโบอ่อง หมู่บ้านของฝั่งนู้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราติดตามชมนะคะพวกเราต้องเนาะ
ใช่ครับ อันนี้ก็คือที่เราเดินทางมานะครับ นี่กำลังจะถึงที่จอดนะครับ นู่นนะก็มีเรือออกมาหนึ่งลำ เรือสัญจรนะครับ ตอนนี้นะครับก็มาถึงที่จอดแล้วนะท่าเรือนะครับ ก็จะเป็นอยู่ฝั่งนี้เนาะก็ ไม่รู้ว่ายังเดินไปทางไหนหรือว่ามีรถรับจ้างเข้าไปอีกนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ อันนี้ก็คือเส้นทางที่เราจะไปพระธาตุโบอ่องนะครับก็จะไปดู บนนี้ก็มีหมู่บ้านคนนะไม่รู้ว่าเป็นหมู่บ้านแต่เก่าหรือเปล่าเนาะที่อยู่ที่นี่เนาะ น่าจะเป็นหมู่บ้านสมัยก่อนที่คนเขาอยู่นี่อยู่แล้ว โอ้ยมีเรือให้เช่าเลยเนี่ย ถึงแล้ว
พี่แล้วพี่เขามีอะไรขายไหมหรือไม่มี
โทรศัพท์ไม่อยู่นู่น
เสาโทรศัพท์นู่น
ครับอ๋อ
ถึงแล้วท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ ขึ้นเกาะฝั่งนี้แล้วเนาะแล้วยังไงเอ๊ะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายยังไง หรือว่าพี่เขารอกลับเลยเนาะ
ขากลับเลย
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะเดินไปที่พระธาตุนะครับก็
พี่บอกไม่มีอะไรขายนอกจากน้ำมาเราซื้อทำอย่างเดียว
เออไม่เป็นไร
น้ำก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ
ใช่ไหมมีร้านอาหาร
เอาร้านอาหาร
เดี๋ยวเราไปลองชิมดูเผื่อจะเป็นอาหารรสใหม่ <laughs> ที่ไม่เหมือนกับของฝั่งเราก็ได้ไง
แถวนี้เป็นคนกะเหรี่ยงหรือว่าเป็นคน
กะเหรี่ยงไทยก็มีกะเหรี่ยงพม่าก็มีครับ
อ๋อกะเหรี่ยงเป็นจริงๆเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงเลยใช่ไหมที่นี่อ๋อกะเหรี่ยงไทย
น้ำยังไม่ท่วมเลย
อ๋อแต่ว่าพี่มาอยู่ตั้งแต่ก่อนเขาทำเขื่อนใหม่ๆแล้วน้ำก็ขึ้นมา
ผมมาอยู่นี่ปี24ครับ
ปี24โอ้ย
เชื่อมปีนี้ปี27
อ๋อ
พระธาตุบัวอ่อง
อ๋อเป็นเกาะพระธาตุโบอ่องนะครับ
เป็นเกาะพระธาตุเลย
เอาเกาะไปพระธาตุแล้วเขาบอกมีก๋วยเตี๋ยวขายด้วย
ไปดูกันเนาะ
การตีว่าสวย
โอ้สูงใช่ไหมครับ อันนี้พี่เขาการันตีนะ คนที่ขับเรือมาส่งเรา
พี่นุ
บอกว่าพี่นุนะครับ
พี่นุเป็นคนพื้นที่
ใช้บริการได้เดี๋ยวใส่เบอร์โทรไว้ให้ด้วย
เราไว้ให้ใช่
เนาะเผื่อใครอยากมาตามรอยอยากมาเที่ยว
แล้วท่านี้ดีด้วยนะ
มาพระธาตุไง
ท่านี้ดีด้วยที่ว่าไม่คนไม่พลุกพล่านเลยไม่เราเข้าใจว่าท่าแบบ
ใช่ใช่ เออเนอะ
คนจะพลุนี่ท่านี้ดีมากเลย
สบายสบาย
สบาย
คุณมองเป็นไงบ้าง
ไม่มีใครตามทันนะ
<laughs>
ลูกลั่นนะ
เอวอันตัดอันตัดอัน
ต้องบอกว่า มันเป็นที่จริง ๆ นะ ถ้าใครได้มานะจะประทับใจมากเลย นี่เป็นที่แรกก็คิดว่ามันจะใกล้ๆนะไกลเหมือนกันนะครับ นั่งเรือมาที่แรกอุ้ยทำไมค่าเรือตั้ง1,500โหค่าเรือ1,500อุ้ยจะคุ้มเหรอดูเหมือนไม่ใกล้เอ้ยดูเหมือนไม่ไกลแต่จริงๆโอ้โห ท่านผู้ชม น่าจะแบบหลายกิโลเนาะ อ่อยออง <laughs>
นั่งเรือมาตอนมันวิ่งอะมันเหมือนไม่ไปไหนมันอยู่กันอยู่
เออมันนิ่งมากเนาะ
ความรู้สึกไหม
เออมันนิ่งมากเลย เดินอีกไกลไหมเมื่อกี้
ก็อีกนิดครึ่งกิโล
อีกครึ่งกิโล
ไม่ไกลเนี่ย
ไม่ถึง
ถึง
อ๋อ
แล้วเรา
เสียดายเสียใจด้วยไทย
เดี๋ยวจะว่าเดี๋ยวไปทำบุญเผื่อ
ไทยไม่ได้ขึ้นแล้วล่ะ
เขามีพระอยู่ใช่ไหม
ไม่เมื่อยไงดี
<laughs>
นี่ไงเราเหมามอไซค์ไป
ขอพรอะไรก็ขอได้ทั้งนั้นละค่ะ
ครับผม
เขาไม่อยู่นี่
นี่ไงก็สมหวังแล้วไงก็ถึงได้มานี่ไง
เออ
เห็นแค่รูปอ่ะ มีคนมาทำคลิปวิดีโอที่นี่ไง ก็เลยมากัน
ก็เลยขอก็เลยขอมันว่าถ้าผมถูกหวยเกิน10,000 บาทผมจะมาเดี๋ยวผมโอ้แล้วผมก็ถูกเลยผมไม่ต้องมาเลย
ดู ดูกูแต่งตัวมา
อืม
ดูกูแต่งตัวมา
แสดงว่ามีคนที่ได้ค่ะไม่งั้น
ใช่แต่ว่าค่ารถค่ามานี่ก็เกือบ5,000
ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็ได้คืน
เดี๋ยวงวดหน้านี้ได้คืนแล้ว
อือหือ
ถ่ายร้านค้า
การ สองต่อ
บนนี้เนาะ
ก็
บนนี้มีร้านค้าเยอะไหมแบบเนี้ย มีเยอะไหม
ก็ได้อยู่ประมาณ10 กว่า10 ล้าน
อืม
10ร้านค้าแดงมันก็กว้างกันสิเนี่ย
แสดงว่าคน
แล้ว
คนอยู่เยอะด้วยมั้ง
คน แถบฝั่งนู้นเขาก็ขายเหมือนกัน
อ๋อ500กว่าหลังคาเรือน
หลังคาเรือน
ใหญ่กว่าหมู่บ้านกูอีก ที่อยู่ที่พิษณุโลกอะ
โน่
<laughs> ที่นี่ใหญ่กว่าอีกนะ
แต่นี่เป็นเกาะเป็นเกาะเลยนะเป็นเกาะ
เป็นเกาะหมด
อืม
เป็นเกาะเป็นเกาะหมดเลย
เลยค่ะล้อมรอบน้ำเดี๋ยวนี้น้ำหมดเลยค่ะไปได้เฉพาะ
น้ำหมดเลย
อ๋อ
เรืออย่างเดียวค่ะ
แล้วบนนี้มีนักแบบโรงเรียนเด็กอะเด็กถึงปอะไรป.6
มีแค่ป.6 ค่ะ
อ๋อ
โอ้ถ้าคนจะเรียนต่อต้องขนขวาย
ถ้าจะต่อม.1ก็ไปหาข้างนอก
ต้องไปเสียค่าเช่า
ค่า เช่า
เรียนต่อข้างนอก
เขามีแบบไอ้ค่าทุนอะไรแบบนี้ให้ไหมทั้งเนี้ย
อืม
ออกไปเรียนข้างนอกมีใช่ไหมอ๋อ เพราะอะไรมันต้องให้สิทธิไงเพราะว่ากลัวคนอยู่บนนี้เนาะ
ใช่ใช่
ถ้าเขาไม่อยากเรียนประจำก็จะเรียนแบบกศนก็ได้
อ๋อ
อ๋อ ก็คือค่อยไปสอบเดี๋ยวเอาไปสอบเลยใช่ไหม
แล้วแต่จะเลือก
อ๋อ
สวัสดีครับ
ขึ้นบนบ้าน
อ๋อบ้านอยู่นี่
อ๋อนี่บ้านเขาอยู่นี่
อุ้ยนี่เหรอหลังนี้เหรอ
ค่ะ
วันนี้นานนานยังบ้านหลังนี้
ก็
กี่ปีแล้ว
ได้ ตั้งแต่หนูยังไม่เกิดแล้วค่ะ30กว่าปีแล้ว
ก่อน
ประมาณ35
อันนี้
ก่อนเธอสร้างก่อนเธอสร้างเลย
มีก่อนเขื่อนไหม
อืม
เหรอ
ก่อนหรือหลัง
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
หลัง เนาะก็ได้สัมภาษณ์ นิดๆหน่อยๆนะครับ เกี่ยวกับการรู้ที่นี่นะครับ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะเราก็ได้รู้เรียนรู้ที่นี่ แต่ที่นี่เขาพูดไทยกันเนาะ เขาพูดภาษาไทยเลยนะ แต่ว่าน้องบอกว่าก็อยู่รวมกัน ระหว่าง
พม่ากะเหรี่ยงลาวก็มี
กะเหรี่ยงไทย
กะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงพม่า
ลาวก็มี
มีลาวด้วย มีคนไทยอยู่ด้วย เนาะก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกันแหละเนาะอยู่ไปก็เหมือนกับอยู่ในกลุ่มเดียวกันเนาะ อันนี้เป็นโรงเรียนเหรอ
โบอ่องนะจ๊ะนี่
ถึงแล้วท่านผู้ชมนะครับ เป็นชาวไทยภูเขา โบอ่อง บ้านโบอ่อง
บ้านโบอ่อง
นะ เหมือนชุมชนทั่วไป เหมือนชุมชนบ้านเรา บ้านล่างๆที่แบบไม่ได้อยู่ใน บนภูเขา ใช่เหมือนกันเนาะ
นี่เป็นกรุงเทพเขาจะขายอะไรอ่ะอย่างเงี้ย
ลำบาก
ขนไปนั่งเรือไปขายโอ้โห
ข้ามเรือไปเสร็จตั้งแต่เราเริ่มต้นมาเมื่อกี้ประมาณครึ่งชั่วโมง
พี่เล็กนี่กระท้อน
เป็นยังไงบ้าง
สนุก
สนุกโอ้โหเมื่อกี้บอกหมดสภาพเลย <laughs> แต่จริงๆเนี่ยยังเดินไม่ถึงครึ่งทางนะบอกเหนื่อยแล้ว
คุ้มโบอ่องการละวง
เฮ้ย
เป็นคุ้ม
นี่ไงร้านก๋วยเตี๋ยวที่บอก
มีก๋วยจั๊บด้วย วันนี้มีก๋วยจั๊บไหมครับ
วันนี้มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
มีแต่ก๋วยเตี๋ยว สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุโบอ่องนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนท่านผู้ชมเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ข้ามเรือข้ามเกาะข้ามน้ำแต่ไม่ได้ข้ามทะเลนะครับ เดินทางมาที่นี่นะครับ เดี๋ยวจะไปดูด้านบนนะว่าสวยแค่ไหนเมื่อกี้พี่ที่เป็นคนขับเรือบอกว่าขึ้นไปมุมสูงแล้วถ่ายลงมาสวยงามมากท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรไปดูครับไป
ที่เป็นโมงเที่ยงเหรอ กี่โมง
11:30
โอ้พายังฉันไม่เสร็จเลย
งั้นรอก่อน
เปิดไฟได้เปิดเลย
หนึ่งละไม่ได้รางวัลที่หนึ่ง สองไม่ได้ละ
นั่งมาเดี๋ยว
แกต้องนั่งตรงไหน
อืม
เราไหว้พระก่อนนะครับ
ขยับไปหน่อย
กราบพระกันนะ
สาธุ
จะรับศีลไหมหรือถวายเลย
ถวายเลย
ก็นะโมสามจบนะครับพร้อมกัน นะโม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะของข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเธอ
สิ้นกาลนานเทอญสาธุ
ช่วยกันถวาย จับมือกันนะถวาย
เอาไปสิ
จับมือต่อ จับ
อ่ะพี่เลย
ดอกไม้ ต่อพี่ถวายเลย
จับพร้อมกัน
พร้อมกัน
มาจับ
เดินทางไหนครับพระธาตุไปทางนี้ อ๋อ เดี๋ยวเรา
อันนี้ล่ะ
ไปรดน้ำต้นไม้เดี๋ยวเราลาพระเลย
สาธุ
เอาอาหารเหรอ ปูอ่องอ๋อนี่ไง
นู่นหลวงพ่อข้างบนเมื่อกี้
ได้หลวงพ่อที่เราถวายไง
รุ่นเจ้าสัวรวยรวยพันล้าน
เราน่าจะไปเช่าเนาะ
นี่ไงครูบูบูอ่องนี่คือเป็นรูปปั้นองค์นี้อยู่ที่ไหนอะ
ข้างบนนี้ป่ะ
เนี่ยรูปปั้นเนี้ยอยู่ที่ไหนถามเขาดิ
ผู้ชนะ10 ทิศประเทศพม่านะ
เนื้ออัปปาก้า
ผู้ชนะ10 ทิศประเทศเมียนมา
นี่พม่า
ผสมมะครู
พระบรมครูมหาสิทธาเวช
ไปข้างบนน่าจะมีปะ
ไปหาตามหา
นี่ไงเหรียญแล้ว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับเรากำลังที่จะเดินทางขึ้นไปด้านบนนะครับก็เป็นพระธาตุโบอ่องท่านผู้ชมตามที่เราได้ พูดกล่าวไว้ตั้งแต่เริ่มแรกท่านผู้ชมเนาะเราก็กำลังจะเดินทางเข้าไปสู่เส้นทางเส้นนี้ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวไปดูด้านในกันเนาะว่าจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันไปดูว่าด้านบนจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมทุกท่านไปดูกันครับ ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาพร้อมกับฝนเลยนะครับฝนตกนะครับ เดี๋ยวต้องรีบวิ่งแล้วนะ <laughs> ตอนนี้นะครับฝนตกแล้วนะครับ มีความสวยงามท่านผู้ชมนะครับที่นี่นะครับ ถึงที่นี่แล้วก็ต้องเดินทางขึ้นไปบนภูเขานะครับไปแบบนี้เลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับสวัสดีด้านบนด้วยครับ ตอนนี้ฝนตกหนักนะท่านผู้ชม แล้วก็ท่านผู้ชมที่เป็น มีสูงอายุหน่อยถ้าจะมาท่านผู้ชมเนาะ มันจะลื่นหน่อยนะครับเส้นทาง แต่ก็เดินจับราวไปได้
เห็นไหม
เปียกอยู่อ่ะ
ก่อนว่าพี่
ทุกคนตอนนี้หลบฝนอยู่นะครับ มากับสายฝนโปรยปลาย
เมื่อกี้ไงเราทำบุญแล้วแล้วพระยังไม่ให้น้ำมนต์เราก็เลยให้น้ำมนต์
อ๋อ
เออ
ขึ้นไปเลยไหม
อยู่แล้วอยู่แล้ว
ท่านผู้ชมเส้นทางก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีกนะครับ
ทางเล็กมากอะ
สำหรับผู้มีอายุไม่สมควรขึ้นแน่ๆ <laughs> ไม่ท่านผู้ชมเพราะว่าทางมันค่อนข้างจะชันนะครับ ก็อาจจะ ไม่เหมาะกับการเดินทางสำหรับผู้สูงอายุนะ แต่ว่าถ้ามาแล้วไหว้ด้านล่างนะ ผู้หญิงไหว้ด้านล่างนะครับ ผู้ชายไหว้ด้านบนได้นะครับ
โอ้ย สูงมาก สวย
เหนื่อย หืม
สวย
สวยเหรอ
อุ้ยสวยมาก อุ้ย ตกใจ
ไหว้เฉยๆพี่เล็กสาธุ
ขณะนี้ครับเรากำลังติดฝนอยู่บนพระธาตุบัวอ่อง
สาธุวันนี้ก็พา FC ทางบ้านนะ มาไหว้ ถึงพระธาตุโบอ่องแห่งนี้เนาะขอโชคขอลาภตามที่เราได้มานะครับก็ขอให้ดลบันดาลโชคลาภวันนี้ขึ้นมาถึงพระธาตุแล้วนะ ด้วยความชุ่มฉ่ำของสายฝนด้วยนะครับ ก็ขอให้เรา
ได้รับโชค
ได้รับโชคนะครับ
ไปแฟนคลับด้วยแฟนคลับที่ติดตามชมพวกเราด้วยก็ขอให้
ขอให้แฟนคลับ FC ต่างๆ ทั้งไทยและต่างประเทศเนาะ ทุกๆท่านได้รับโชคในรอบต่อไป นะสาธุเราจะหาเลขบนพระธาตุนี้ไปฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สาธุ
โดยเฉพาะแฟนคลับพม่ากะเหรี่ยงนะติดตามชมคลิปนี้ให้ดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะไหว้พระธาตุกันนะครับ
นี่ก็คือจุดสูงสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะครับก็อยู่ บนที่แห่งนี้นะครับ นี่คือพระธาตุ
ไหว้พระธาตุกันนะ ไปครับไปครับ ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกนั่นแหละ
อึ๊บ สาธุสาธุ ขอดลบันดาลโชคลาภเด้อวันนี้ขึ้นมาถึงบนยอดเจดีย์แล้วท่านผู้ชมนะ บนสูงสุดของ
พระธาตุบัวอ่อง
พระธาตุโบอ่องเนาะขอให้ได้ มีบุญวาสนาได้มาอีกรอบนึงเนาะขอให้ถูกรางวัลใหญ่ ขอให้ FC ทางบ้านได้รับรางวัลใหญ่ทุกๆคนเด้อสาธุ เออท่านผู้ชมพอคนไหว้ครบจบฝนมาอีก <laughs> ท่านผู้ชมฝนลงอีกแล้ว
ที่มองเนี่ยเลขอะไร
ไหนเป็นเทียนน่ะเหรอ
เทียนเทียน 95
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แน่ใจนะพี่เอ็ดเลขอะไร เลขอะไรยึกยึกยือยือ
เก้า
9เหรอ
ใช่
ไม่แน่ใจท่านผู้ชมนี่ลองตีดู
97นะ
เหมือนเลข7เหมือนเลข9
เออ97นะ
ตา
ตรงนี้มีเลขไหม
นี่ไงเลขพศ
พศ2527
2529
2529
2529
ตรงนี้มีมดแดงนะระวังด้วย
โดนไปแล้วเมื่อกี้
นี่ผมไม่แพ้มดแดงเลยไม่ค่อยเท่าไหร่จะโดนกัด นี่ตรงพระธาตุบัวอ่องนะครับข้างบนเลยนะครับ
สาธุสาธุขอโชคขอลาภให้ลูกหลานเด้
ขอให้เห็น
อ ขอให้เห็นเลขชัดๆสักตัวหนึ่งเนาะฝาก FC ทางบ้านเนาะตอนนี้ที่เห็นอยู่ก็ยังไม่ค่อยได้ชัดเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวเราลองถอยไกลๆดูไหมพีเอสเผื่อจะได้
ชัดๆหนึ่งสักหนึ่งเลขครับตัวหนึ่งใช่ ไม่ชัดใช่ไม่ชัด ได้ ผมว่าผมจะส่องมุมนี้แหละมุมนี้
มีเลขอะไรบางอย่าง เนาะ ก็คือ ไอ้นี่เนาะคือมันเขาเรียกอะไรแสงมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไง
แล้วเราก็เห็นเลขมาฝากทุกคนเนาะที่มงชี้
นี่ เป็น079เลยท่านผู้ชม เดี๋ยวสิแป๊บหนึ่ง นี่ เลข0
ศูนย์อ่ะ0
นู่นเลข 7นู่นเป็นวงเลข9เลย
7 9อันนั้นมีหนึ่งอีกอันหนึ่งอ่ะ
ตรงก่อนนี้เหรอ
ห้องนี่ไงนู่นไงนู่น
นู่นเหรอ อันนี้มันเป็น 079มันเรียงกัน
ใช่มันเรียงกัน เป็น0เป็น7แล้วเป็น9ชัดนะ
ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นหรือเปล่านะ
ใช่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 แต่ผม
เพราะว่าในเงาเงาอ่ะเลข9มันก็ไม่ค่อยแต่ว่ามันมีลักษณะคล้ายเลข9อยู่
ใช่ใช่
เนาะ
ใช่ หรือจะให้
ใช่ป่ะเอ็ดใช่ไหมวะ
ใช่
เนาะเนี่ยเลข7มันชัดนะ
7กับ0 นะครับ
เลข0 ก็ชัด
7กับ0นะครับ
0กับ7เลข9ไม่รู้เลข9หรือเลข8ด้วย เนาะแต่เหมือน9มากกว่า ลักษณะทรงเลข9นะ
หนึ่งเลขก็ละเดี๋ยวส่องไปแต่ผมให้079แต่ว่าถ้าใครที่เขามีบุญ
เอ็ด ข้างบนนั้นน่ะมันก็เป็นเลข7เว้ย
7
709เหมือนกัน หน้าตรงนั้นเป็นวงแต่ขาวๆเห็นไหมลองดูในกล้องมันจะเป็นวง
อ๋อ 7 7 0แล้วก็9
มันจะเป็นวง ใช่อันนู้นเป็น7ตัวนี้เป็น0 อันนี้เป็น 9ไอ้ตัวนี้ก็เป็น 079 เหมือนกัน
0เป็น 9ข้างบนนี้เป็น 0 7 9 ทุกคนจะเห็นเหมือนเราไหมเอาว่า
2จุด
ฝากอันนี้ฝากไว้แล้วกันถ้าใครมีบุญกับพระธาตุบัวอ่องก็น่าจะเห็นเลขเนาะ
ใช่ใช่เนาะท่านผู้ชมก็ขอให้ทุกคนได้รับโชคตรงนี้
นี่ดูดิของ079
ไม่รู้พี่เล็กเห็นเปล่า พี่เล็กดูดิ
ดูขาวอ่ะ
นี่ เลข7นี่เห็นไหมนี่เลข7ตัวนี้มันจะวงเป็นคล้ายๆเลข0ใช่ป่ะมันไม่เต็มวงเลยเป็นเลข0นี่เป็นเลข9 07ไอ้709ลงมาตรงนี้ก็เป็นเลข0ตรงนี้กลมๆนี่เลข7แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเลข9 เห็นปะ
ดีใจจัง
เจอเลขแล้ว
เพิ่งมีสัญญาณเน็ตมงจำได้ไหม
อะไรนะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งพี่มงเคยเอาดอกนี้ไปให้กับพี่สาวแล้วพี่สาวปัดออกนี่ไง
โอ้นี่ไงอยู่ที่นี่ไง
อยู่ที่นี่ไง
อ๋อเขาสื่อเหรอ
เขาสื่อ
สื่อบอกว่าให้เรามาที่นี่ปะ
นี่ไง
แต่มีต้นนะมีเลขด้วยนะ
เหรอ
จำได้ไหมวันนั้นนะที่พี่มงเอาดอกเนี้ย
ใช่ใช่
เอาดอกเนี้ยไปถวายไปให้พี่สาวแล้วก็ปัด
แล้วดอกไม้กระเด็นเลย
สองรอบอ่ะนี่ไงอยู่ที่พระธาตุเองเนี่ยครับ ที่บอกว่าที่ฝันเห็นยอดคือพระธาตุนี้แหละ
ใช่พีเอสฝันเห็นที่นี่นะครับ
แล้วก็พอเห็นในรูปของ TikTok ก็เลยว่า
เผอิญมากเลย
ใช่
อองก็เจอเลขที่นี่
ใช่แล้วก็ต้นไม้นี่ไง
เชื่อมโยงลีลาวดี
ต้นเนี่ยต้นนี้ไงต้นที่พี่มงเขาเคยไปไปให้พี่สาวแล้วโดนปัดออกนี่ไง
ไม่แน่นะอาจจะเชื่อมโยงถึงที่นี่ปะ
ที่นี่แหละที่นี่แหละนี่
ท่านผู้ชมอองเห็นที่ต้นจันผาหรือเปล่าแบบนี้เขาเรียกต้นจันผาปะ
ที่เล็กบอกพอดีเลยนะจันผาโอ๊ยทำไมมันเชื่อมโยงกันหมดเลยอะ
60
จันผาลีลาวดี
608
ไหน
นี่ชัดเลยท่านผู้ชม608มี7ด้วยเหรอ
ข้างล่างนี่นะ687ป่ะพี่
เหมือน687 60น่ะเห็น60ก่อน60ข้างล่างเป็น87เฮ้ยอองเรื่องของพีเอสจะออกว่า87อะเลขอันนั้น ดิ
โอเคนะครับ
6
เดี๋ยวถ้าอองอยู่ตรงนั้นลองดูที่ในระหว่างเลข6กับเลข0น่ะเป็นเลขอะไร
608
ตัว7เนาะ
อยู่ตรงเลข ตรงเลขตรงกลางเหมือนเป็นเลขอยู่นะตรงกลางเลข6อ่ะเฮ้ยระวังหัวทิ่มลงไปนะ
ระวังค่อยๆค่อยๆโยกค่อยๆมี670
มันคล้ายๆเลข7ป่ะ
670กับ8
87
กับ87
เฮ้ยอีตรงขาวๆนั่นอะไรเนี่ยข้างล่างตรงดำๆอ่ะ
อะไร9วะ
อะไรมี9อยู่ตัวหนึ่งอ่ะ9
ไม่รู้สิตอนนี้จะชัดอ่ะชัดตรงที่6
6 670ใช่ไหม
670ชัด670
68 67 608 608
670
มี6มี7มี0มี8
มี8ใช่
อันนี้ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็ตีมาเลยนะ
ใช่
เนาะ
แต่ถ้า
ตีให้ดู
ที่เห็นก่อนนะที่ยังไม่พลิกใบก็คือ
ใช่608ใช่ชัดๆก็608
พอพลิกแล้วจะเห็นเป็น
670
670อีกหนึ่งตัวแค่2ตัวเองเนาะ
เพิ่มมาตัวหนึ่ง
เพิ่มมาตัวหนึ่งถ้าใครสนใจเลข
ชัดเจนมาก
ชัดเจนแล้วก็เป็นเลขที่เราบอกว่าเราขออีกตัวแล้วเราจะลงละ
เจอพอดี
เจอพอดี
นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมเรามาส่องที่องค์พระอีกรอบหนึ่งนะครับเลขที่นี่ชัดมากท่านผู้ชมต้องบอกว่าชัดมากนี่
37
37อะไรออง
371เหรอ
อีกตัวเป็นเลขอะไรอ่ะเหมือนศูนย์ปะขอดูหน่อยท่านผู้ชมนี่ชัดมากเลยนะตีมานะท่านผู้ชมนะเป็นเลขอะไรเลขเห็นเป็นเลขแล้ว370หรือ371
หนึ่ง
หรือว่า 379 376ท่านผู้ชมผมเห็นตรงนี้เป็นเลข3นะครับ376หรือเปล่า หรือไงหรือ370ดูดีๆที่เอา เลขอะไรอะเห็นไหม
เห็นสามชัดสามเจ็ดได้
3กับ7 อะเนาะชัดเนาะ อาจจะเป็น371เฮ้ยแต่ไม่ได้ติดอยู่กับนั่นนะติดอยู่ที่ผ้า
ว่า
คุณท่านผู้ชมเป็นเลขแปลกๆ
ไม่นี่ นี่
ไป ท่านผู้ชมอองลงไปแล้วนะครับอองบอกว่าไม่รู้ทำอะไรผิดกับที่ศาล <laughs> ที่นี่หัวแทบแตก <laughs> ลงไปแล้วนะครับ ไป ท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เนี่ยผม ทั้งหมด5คนนะครับเดินทางมาที่นี่แล้วก็มาขอโชคให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะอยู่ที่พระธาตุโบอ่องท่านผู้ชมเนาะก็วันนี้มาขอโชคให้เรียบร้อยแล้วเนาะเลขที่มันได้เนี่ยมีหลายจุดนะครับจุดหนึ่งที่อยากจะสรุปให้ท่านผู้ชมได้ดูนะก็เป็นเลข0 60 608เนาะ608ใช่ไหมอองเมื่อกี้608แล้วก็มี7อีกตัวหนึ่งส่วนตรงบน ตรงนี้ท่านผู้ชมก็จะเป็น376ก็ได้376ตรงพระใช่ไหมตรงอกอ่ะแล้วก็เป็นตรง เมื่อกี้พี่เล็กบอกว่าเป็น431เนาะก็จะประมาณนี้ท่านผู้ชมเนาะวันนี้สรุปเลขท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้เนาะอยู่ที่พระธาตุ โบอ่องแห่งนี้เนาะใครที่อยากจะร่วมทำบุญในรอบต่อไปถ้าสมมุติว่าเราได้โชคเนาะเราก็จะพาท่านผู้ชมท่านมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ผมทั้ง5คนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายนะครับไป นี่พี่เล็กดิ เห็นไหมนี่089
แปดชัดเลย
0กับ8ชัดใช่ป่ะ9ลงมาข้างล่างนิดนึง ชัดเลยอะไป3ตัวท่านผู้ชม089เอาไปเสี่ยงโชคดูนะ วันนี้ก็ยังมีข้าวของมาทิ้งที่นี่เนาะน่าจะมาจากข้างในแหละพี่เล็ก เนาะ บอกว่าถ้าลื่นลงไปนะ จุดสุดท้ายก็อยู่ข้างล่างนู่นเลย เปลือกหายไปหมดอะ ท่านผู้ชมนะครับ ก็วันนี้เนาะก็จบภารกิจในการมาที่พระธาตุโบอ่องนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ใฝ่ฝันอยากจะมาที่นี่นะครับ แล้วก็ได้มาแล้วนะครับก็เห็นความสวยงามของที่นี่เนาะเป็นพระธาตุที่อยู่บนยอดเขาตรงนู้นนะครับชมก็มีความสวยงาม แล้วก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่มาได้ท่านผู้ชมเนาะมีความสวยงามมากๆเลยเนาะแต่ว่ามีกฎห้ามว่าห้ามผู้หญิงเข้านะท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ชายเข้าได้นะครับ เดี๋ยวเรารอบหน้าถ้าได้รับโชคเราจะมากันอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมเนาะไปดู เดี๋ยวจะมาดูที่นี่กันครับ ดูท่านผู้ชมนะเผื่อมีเลขนะครับเผื่อจะมีเลขให้ท่านผู้ชมทุกท่านเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงดูเอาเด้อท่านผู้ชมนะครับอุ้ยท่านผู้ชมตัวนี้เหมือนเลข9เลย92นูน7มัน927เลยครับ